สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ได้ปลาข่อใหญ่เด้อมื้อนี้ โอ้ใหญ่แฮงเลยพี่น้อง
อ่ะยกจะยกทางนั้น
เฮ้ยยกเลย
อืม
โอ้โห ตัวใหญ่ๆเลย ซีนคือสิหวานลงเว่ยๆเนาะ กินแบบใดมื้อนี้
กินแบบห่อเมี่ยงแบบแป๊ะซะ
ใส่ มื้อนี้แจ่วหวานก็มีครับนี่ทางพี่สิเป็นแจ่วหวาน
แป๊ะซะ แจ่วหวานแจ่วในนี้แจ่วนี้นี่นี่
ทางพี่ก็สิเป็นซีฟู้ด
นี่
ซีฟู้ดทางนี้
ทางนั้นซีฟู้ด
สัวเบิ่งดูเจ้า
สัวบ่
สัวปลาแล้ว
สัวปลาเลยบ่ สัวข้างใด
มื้อนี้ให้น้องนกมาเฮ็ดสู่กินครับมื้อนี้ นั่งทากินเลยมื้อนี้
เพิ่นย้านเพิ่นกินบ่เบิดค่ะพี่น้องเพิ่นเลยชวนข้อยมานำ
ตัวใหญ่แฮงมื้อนั้นกินเบิดปลาลาวเราบ่ได้กินแล้ว <laughs> มื้อนี้มากินนำกันครับ
เนื้อปลาขาวๆเลย
โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกมันตัวใหญ่
ใหญ่คัก
คือขาวคักแท้ เฮ็ดโอซัวอยู่บัดนี้
ข้อยบ่รอเจ้าเลยเด้ข้อยสิกินเลยได้ข้อย
มาใส่แซ่บๆนำกันพี่แกม ผักสลัดพี่น้อง เบิ่ง
ผักสลัดก็อ่อนๆเลยเนาะ
โอ้ยผักสลัดใหม่ๆเบิ่งพี่
มีข้าวปุ้นนำเด้เพิ่นได้บอกพี่น้อง
โอ้ย
มีข้าวปุ้นนำเด้อค่ะ
สีนคือคักแท้
นี่
มาเด้อครับเด้อสุขูสุคน
เนื้อปลา นี่ ใหญ่แฮงนี่ของข้อยนะ กินแบบนี้แหละแป๊ะซะบ่ ห่อเมี่ยงปลานี่
หวานแห้งเนาะตัวใหญ่เนาะ เบิ่งเนื้อมัน
สุดยอดเลย คือฟดฮะ
เนื้อพดเด้อพี่น้องมึง
ข้อยทาแป้งให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นออก อากาศมันร้อน เนื้อปลาคือ ขาวๆใหญ่ๆเลย หวานๆเลยปลาบ้านเราเนาะมันเลยหวานเนาะ อุ๊ยลืมใส่ข้าวปุ้น ยอด
ปลาเพิ่นดูดหนองสาครับ
ใส่หลายๆเลยข้าวปุ้น
จักโลก็คือ2 โลกว่าเด้อครับปลา
2 โล 2 โลกว่าเกือบ3 โล ตัวใหญ่แฮง
เดี๋ยวบ่าวดำสิแกมผักเอา
หวานคักเนาะ
ยังบ่ทันพอดูกเลย ซาแต่เก่าเพิ่นว่า วางแก้มมันคัก เบิ่ง
กินแก้มปลาข่อระวังจะแก้มเป่าเด้อบ่ดำ
แก้มเป่าบ่
บ่ต้องระวังดอกเนาะเพราะว่าเป็นแล้ว
เป่าแล้ว
เนื้อปลา
เจาะใส่เลยหวังมันสิแซ่บพี่น้อง
ไว้ให้กินนำแหน่หม้องมันแซ่บๆอะนะ กินแต่ละคำตาสวดออกเลย
ผักหลายแฮงขึ้นมานำบ่เบิดก็มี
แก้วที่ปากอยู่
บ่ มื้อนี้บ่ได้กินกับข้าวเลยมื้อนี้ ใส่ปลาอย่างเดียว
หาข้าวปุ้นนำ เข้ากันเนาะ
สุกคักบ่บ่าวดำได้เป็นผู้เผานี่ เบิ่งทางหางมัน เนื้อเป็นเนื้อเลยพี่น้องว่า
กินแต่เนื้อปลาแห้งแซ่บ หวานแห้ง แบบนี้แม่จากเครื่องเข้ามานำ แซ่บแห้งบ่
สุดยอด เนื้อขาวซัว
ขอตอนใหญ่ๆเนี่ย
ตอนใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ขอตอนใหญ่ๆเนี่ย
เบิ่งเฮ็ดคำใหญ่ๆแซ่บๆ
บ่ดำคือได้กินเนื้อใหญ่แท้ ต้องสู้โอ้ยมันใหญ่แห้ง <laughs> ออกมาเป็นตอนเลยสิกินได้บ่เนี่ย
โอ้ น้องนกเฮ็ดคำใหญ่เถอะวะ
ย่านจะกินเบิดปาก
<laughs>
จะกินได้อยู่บ่เนี่ย ตักเจียวใส่ ต้องกัดสองคำแล้วเนี่ย เนื้อปลา ลูกออกทางใดนะ
หืม
เข้ากันคักเนาะ ข้าวปุ้นกับผัก
ใส่ซีฟู้ดก็คักคือกัน
ผักสลัดก็อ่อนๆ นะ
เบิ่ง หักเบิ่งดูหัวนี่
สิหักไปไส
หักเบิ่ง โอ้โห เบิ่งทางใหญ่พี่น้อง เปรียบใส่กับมือ ปลาข่อใหญ่
ไปหมางหัว
เบิ่งเจ้าแก้มให้ซิม ซิมแก้มบ่ นี่ เอา แก้ม แก้มปลาร้า
แก้มปลาข่อ
ตัวใหญ่นี่ต้มส้มแฮงแซ่บเลย
แก้มปลาข่อคือแซ่บฮะ ปลาข่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้วเด้นี่
ขึ้นมานำบ่ได้ผัก <laughs> อยู่ลุ่มก็มี
แจ่วเข้ากัน ซีฟู้ดจะว่าเข้ากันอยู่
ซีฟู้ดมันสิจวดจักหน่อย เบิ่งตึงกลางออกก่อน คันมากินผู้เดียวนี่บ่เบิดแท้ๆ ได้ตัวนี้เนาะ
2 โล
2 โลกว่า
หาตัวซอยบ่เจ้านะ โอ้ ใส่ซีฟู้ดลองเบิ่ง
แซ่บคือกันซีฟู้ด
แต่ย่านเผ็ดแฮง ซีฟู้ดนำ อันนี้นำ
เป็นหยัง แมงวัน
<laughs> มาดำเลยเฉย
โอ้โห ใส่ใหญ่ๆ เลย โอ้ ฮ้อนได้ <laughs> ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเย็นได้นี่ เจ้าสิลองเบิ่งอยู่บ่
ลองอันใด กินตับ ตับปลาข่อ
นึกว่าสิไข่บ่ไข่เนาะ
แซ่บมองเนี่ย
มันแซ่บบ่ เบิ่งสิมางสู่กิน ใส่ปลาข่อ นี่ โอ้
ตัวใหญ่แฮงอีหลี
ฮ้อนๆ มีไข่นำใด นี่ ไข่มันเด้อเจ้าเด้อ นี่
ถ้ากินไข่เดี๋ยวกินไส้นะ
เออ สิกินวางนี้ให้ มาเด้อครับ สู่คู่สู่คน
สรุปแล้วไผได้หม่องแซ่บกว่ากันเนี่ย
เจ้าแหละ
แม่นบ่
ผู้หากินหัว ผู้คั่วกินหาง มันฮ้อน
ลวกปาก
บ่ลวก
เอาเบิ่ง นี่
บอกรสชาติบ่ถูกเลย
คือบ่เขากินเบิ่งค่ะ
มันขม
ตัว ตับปลาข่อ ตับใหญ่เลย
ซีฟู้ด เอาออกได้บ่ ตัวนี้ ออกเลยนะ
อยากกินเบิ่งอันนี้มันน่ะ คือ
ชิมเบิ่ง
ไส้มันน่ะบ่
หักไปแล้วคุณดู
เอาออกเลยดิ อุ๊ย เอาวางไว้ก่อน อื้อหือ สิกินได้เนาะรอบนี้
หืม
บ่วงข่อยคือบ่มี คือมีแต่ส้อม
จะปาใส่บ่วงเจ้า
ขี้โกง บ่ดำขี้โกง เอาแต่ส้อมให้ข่อย <laughs> บ่มีบ่วง
เอาไป
ก็แม่นแหละ เอาแต่ส้อมให้ สิกินได้วะ
แม่นบ่
ส้อม ตัวผู้
บ่วงมันเหีย
ร่มเย็นดีเนาะ มื้อนี้มันอากาศร้อนค่ะพี่น้อง อยู่มุกดาหารอากาศร้อน แต่เฮาอยู่สวนปาล์มเนาะ บ่ดำขี้โกง เห็นบ่ เขาบอกแล้ว เอาแต่ส้อมให้ข่อย
เสื่องบ่วงน้องนกพี่น้อง
สดใจคือกันนะ เพิ่นย้านหมู่กินเบิดปลา เพิ่นเลยเสื่อง สดใสแล้วพอแม่นว่าสดใส สดใส
อำลำดีคือเก่า
อย่ากินหลายเด้อเจ้านะมันสิอ้วน
มื้อนี้ เพิ่นพากินดีดอคือสิบ่เป็นช้างดอกเนาะ <laughs> กินดีดอ
เป็นสร้างหมายความว่าไงล่ะ
บ่อยาก
อ้วนแต่นี่นะบ่ บ่ดำน่ะเป็นแต่เป็นสร้างอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs>
ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ
สิเป็นสร้างอยู่ดอกเพิ่นกินหลาย <laughs>
กลางบ่
ลมเย็น
แกมสลัด
ผักสลัดกันใหม่ๆเลย บ่มักข้าวปุ้นบ่
เอาเลย
เข้ากันอยู่เดะ
พี่แลจัดพิเศษทั้งซีนปลาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สิเป็นสร้างอยู่ดอก
พอกลางหลาย
ผัก
แจ่วก็หวานปลาก็หวานบาดนี้คัก
ถ้าเราได้ครึ่งหนึ่งเลยบ่นี่อ้าวใส่ไผนี่ใส่ข่อยบ่นี่
แม่น
เขาเอิ้นหยังพุงปลาช่อนบ่ พุงปลาข่อ เบิ่งรอบนี้ คิวข่อยบ้าง
เอาแซ่บๆ
คำใหญ่แฮง
คำใหญ่ๆอ่างพี่อ่างน้องเฮา
รู้จักแล้วว่าไส้มันแซ่บอะ บ่ดำขี้ตั๋ว
ขมบ่แม่นบ่
ตั๋วกินแต่แนวแซ่บๆเนาะ เนื้อ บ่มีอิหยังกินแลงแน่หรอกบ่ดำกินเบิดเลย <laughs>
เป็นข้าวแลงเลยเด้อครับเด้อ แถมนางข้าวปุ้น
เอาให้เบิดเลย
ให้เบิดเลย เฮ้
จะเอาใจไปให้
โอ้ พิเศษเลยพี่น้อง
ตาสวด ลองเบิ่ง <laughs> อย่าหัวเด้อข้าวปุ้นสิออกมาทางเก่า โอ้คือเก่งแท้
แซ่บ
คือบ่กินข่อยซะบ่หรอก <laughs> กินไปได้ยากแน่นอน ใส่ซีฟู้ดนำ ข่อยว่าเอาซีฟู้ดกับหมูเทใส่กันคือสิเข้ากัน
แล้วแต่ ถ้วยแจ่วบังเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่อยากเห็นแต่หาตักถือกูบาท <laughs> เพราะว่ามันตัวใหญ่เพราะว่ามันตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่แฮง ตักไปหม่องใดก็ถืก เริ่มมีก้างแล้วมั้ง
คิดเบิ่งแต่หัวแข้วมันนี่ ว่าปลาฉลามเพิ่นว่า
ลองดู มันทอหน้าเขาเลย ใหญ่แฮง นี่ทอกันเลย มันมีหยังเนาะหัวมัน มีเกี่ยง เอาไว้นี่ค่ะ นี่ หัวปลาใหญ่ นี่ อ่ะ มีแก้มด้วยนี่
ระวังมันดองเด้อ
อย่าโดดเด้อ นี่
เบิ่ง กินเบิดปลาหนองนกก่อนนะ
กินยามใดบ่สู้เพิ่นจักเทื่อพี่น้อง กินหลายกว่าข้อยอีก แซ่บแฮงนะฮะเนาะ
ปลามันใหม่ มันสด หวาน หอมพี่น้อง ปลาหนองสาเนาะ บ่แม่นปลาเลี้ยง
ปลาดูดสระ
ทางบ้านบ่าวดำเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเริ่มพากันดูดสระพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อน เป็นไง
ข่อยสิอิ่มเนาะ กินปลาเบิดตั้งหลาย
อิ่มแล้ว
ข่อยยังกินหลาย
มึง บ่าวดำนี่สิกินเพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อสู่คู่สู่คนแล้วเฮ้ย พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนสู่แจเนาะครับ
หนึ่งแก้มเพิ่นนี่แฮงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เนื้อหาง
โอ้ เบิดเลยแจ่วเจ้า
เบิดของเพิ่นให้มาเบิดเนาะ
อิ่มคือกัน
กูสิอิ่มแล้ว
เบิดแล้วเด้ <laughs> เหลือแต่หัวมัน <laughs> เอา ฝากพี่ตอนน้องไว้พอส่ำนี้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ ปิ้งปลาข่อใหญ่ เผาปลาข่อใหญ่เนาะ
ค่ะ
กินแซ่บๆกับน้องนกมื้อนี้ อยู่สวนปาล์มคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
อากาศกำลังดี
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีฮ่มมีหม่องซนนะ ทางบ้านบ่าวดำ กกไม้ก็บ่ค่อยใหญ่ ก็พอได้มาม่อมมาซนอยู่แถวสวนปาล์มนี่แหละเนาะ เอา ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ